ปาฏิหาริย์หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน โยนจีวรลงในเตาสูบไฟ แต่ไม่ไหม้แม้แต่นิดเดียว ศิษย์แย่งกันเกลี้ยงในพริบตา ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงิน จากคำบอกเล่าของกำนันโชติ หลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อที่มีอภินิหารศักดิ์สิทธิ์ และพิสดารมาก ในระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แม้ท่านจะได้จากเราไปนานแล้ว ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็ยังไม่ได้สูญหายจากเราไป จะขอเล่าให้ฟังตามที่ได้สดับรับฟังมาจากท่านผู้ใหญ่ที่อายุมากๆ เพียงย่อๆ กล่าวคือ 1. ถ่ายรูปหลวงพ่อเงินไม่ติด ในระหว่างที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ ผู้คนบ้านใกล้เมืองไกล ไปมาหาสู่ท่านไม่ขาดระยะ คราวหนึ่ง มีคนต่างชาติคือคนแขก มาขอถ่ายรูปท่าน กระจกหน้ากล้องแตก ครั้งที่สองถ่ายอีก คือถ่ายตรงๆหน้า พอเอาไปล้างรูปแล้ว ปรากฏว่าไม่ติดหมดทั้งหน้า ติดหน้าเพียงแถบเดียว นี่คืออภินิหารของหลวงพ่อเงิน 2. รูปหล่อรูปจำลองของหลวงพ่อ เมื่อหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ ประชาชนเห็นความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ ได้ตกลงกันจัดการจัดตั้งรูปหล่อหลวงพ่อขึ้น ในการเททองรูปหล่อหลวงพ่อ เททองไม่ติด ทำอย่างไรก็ไม่ติด จึงนิมนต์ท่านมาทำพิธีเททองนั้น ขอร้องให้เทให้ติด หลวงพ่อบอกว่า เอาแต่พอแม่นๆ อย่าให้เหมือนเลย แล้วช่างก็ทำการหล่อใหม่สำเร็จ ดังที่ปรากฏอยู่ที่วัดหิรัญญารามในปัจจุบันนี้ 3. การทำปลอกช้าง เมื่อหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ หลวงพ่อมีช้างหลายเชือก เพื่อสะดวกแก่ผู้เลี้ยงช้าง จึงได้จัดการทำปลอกช้างขึ้นใช้ ในระหว่างที่กำลังสูบเตาเพื่อหลอมเหล็กนั้น เหล็กที่หลอมไม่ละลาย เพราะหลวงพ่อนั่งดูอยู่ และแกล้งพูดว่า สูบไม่ดี เหล็กจึงไม่ละลาย จนกระทั่งลูกศิษย์ของท่าน ต้องการจะให้หลวงพ่อขึ้นไปฉันอาหารบนกุฏิเสีย จะได้ทำให้สำเร็จ และเมื่อหลวงพ่อลุกขึ้นไปฉันอาหารบนกุฏิ ท่านแกล้งเอาจีวรทิ้งลงไปในเตาสูบนั้น พวกลูกศิษย์ตะลึงกัน และแกล้งสูบใหญ่เพื่อให้ไฟไหม้ สูบอยู่นานจนควันเขียวและก็แดง ครั้นเอาขีมคีบขึ้นมา จับดูก็ปรากฏว่า จีวรไม่ไหม้ไฟแต่อย่างใด พวกลูกศิษย์ที่ช่วยกันทำปลอกช้างนั้น จึงแย่งกันฉีกชายจีวรมาผูกคอคนละชิ้นสองชิ้น เมื่อท่านฉันอาหารเสร็จแล้ว จึงมาดูที่ทำปอกช้างนั้น พูดว่า ใครเอาจีวรกูไปไหน พวกลูกศิษย์จึงชี้ไปที่คอ ซึ่งจีวรหลวงพ่อ ถูกฉีกเอาไปทำเครื่องรางของขลังเสียแล้ว ท่านก็ไม่ว่าอะไร นี่คืออภินิหารของหลวงพ่อเงิน ซึ่งศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน จีวรเผาไฟไม่ไหม้ 4. เชื้อพระวงศ์มาเยี่ยมวัดหลวงพ่อ เมื่อหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ก็ได้มาขออาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อ สมเด็จเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดช มาขอเรียนศิลปศาสตร์กับหลวงพ่อด้วย 5. สิ่งที่ประทับใจลูกหลานไม่รู้ลืม คือเป็นผู้ก่อสร้างโรงเรียนประชาบาลตำบลบางคลาน เงินอนุสรณ์ ซึ่งปัจจุบันนี้ ลูกหลานยังได้ศึกษาเล่าเรียนตราบเท่าทุกวันนี้ ข่าวเล่าหรือว่าหลวงพ่อบอกหวยแม่น ก็มีประชาชนไปขอกันมากมาย ภายหลังต่อมาหลวงพ่อเห็นว่าเป็นการบอกใบ้หวยเป็นการพนัน หลวงพ่อจึงไม่บอกใครอีก อภินิหารน่าอัศจรรย์ หลังจากหลวงพ่อเงินได้มรณภาพไปแล้ว 1. วันทำศพหลวงพ่อเงิน เมื่อถึงวันจัดการเผาศพ มีประชาชนมากมายเหลือจะขนานับยื้อแย่งกระดูกจีวรจากตัวท่าน เอาไปทำเครื่องรางของขลัง และเอาไปสักการะบูชาเพื่อป้องกันภัยต่างๆนับว่าหลวงพ่อเงินมีประชาชนเคารพนับถือ และเลื่อมใสในตัวท่านมาก 2. วาจาสิทธิ์หลวงพ่อเงิน มีวาจาสิทธิ์มาก คนเกรงกลัวกันหนักหนา คือท่านห้ามมีให้มีเรื่องราวเกิดขึ้นในวัดของท่าน เช่นตีกันยิงกันหรือฉกชิงวิ่งราวไม่ได้ ถ้าใครขืนทำ ดูรู้ตัว ต้องมีอันเป็นไปต่างๆคือไฟไหม้บ้านบ้างตายโหงบ้าง เช่นเมื่อพ.ศ. 2508 ทางวัดมีงานประจำปี มีคนมากมายเกิดลักทรัพย์ขึ้นในวัด ในที่สุดจับผู้ร้ายได้ และถูกฟ้องศาลติดตาราง ส่วนภรรยาของผู้ร้ายได้สาบานต่อหน้ารูปจำลองหลวงพ่อเงินว่า สามีของตนไม่ได้เป็นคนลักทรัพย์ ในที่สุด หลังจากเสร็จงานปิดทองไหว้พระแล้ว ภรรยาคนร้ายได้อาเจียนออกมาเป็นโลหิต จนถึงแก่ความตาย อภินิหารของหลวงพ่อเงินถ้าใครทำขึ้นในวัด ย่อมมีอันเป็นไปให้เห็นดังนี้เสมอ จึงมีผู้เกรงกลัวมาก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานผู้เปี่ยมด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ โยนจีวรลงในเตาสูบไฟ ก็เป็นอันจบลงเพียงเท่านี้